เออทุกคนคะ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะว่านิตยสาร Elle ที่แอดเอามาลงให้ดูก่อนหน้า ณ ตอนนี้ได้โซเอาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน Oh my god น้องลิสนี่สมฉายา queen แห่งการโซเอาจริงๆนะคะ อ้างอิงล่าสุดนะคะจาก Account Lily Fanboy เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเว็บทางการของ Elle ในเวยป๋อได้ออกมาบอกเรียบร้อยแล้วนะคะว่านิตยสารหน้าปกน้อง LISA ได้โซเอาหมดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะ restock หรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ยังไงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสำนักพิมพ์อีกครั้งค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่างานนี้แม่บาจีลิลลี่ชื่นอกชื่นใจกันแน่นอน เพราะว่ายอดขายดียอดซื้อปังขนาดนี้ ตัวแอดก็ pre-order ไปนะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะทันหรือไม่ทัน แต่ใดๆก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะ ว่าแม่บาจีนกับพลังการ support ให้ลูกสาวของเราเนี่ยสุดจริงๆ เพราะว่าแอดได้ไปส่องมาในเวยป๋อของ Elle นะคะ ด้านล่างคอมเมนต์นี่แบบมีแต่คนปาสลิปรัวๆสั่งซื้อกันมากมายเลยทีเดียวนะคะทางพี่ไทยเราเองก็ไม่น้อยหน้านะ เห็นในทวิตมีเปิดรับ pre แล้วก็เปิด donate ยอดแบบไม่ส่งเล่มกลับไทยกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่จะโซเอาได้รวดเร็วขนาดนี้ ยังไงก็ใคร pre ทันไม่ทันยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์หนึ่งของ Elle นะคะ ที่เขาได้ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ดูกัน โดย Elle เขาได้ถามเป้าหมายในอนาคตของน้อง LISA ว่าคืออะไร ซึ่งน้อง LISA นะคะได้บอกว่า เพราะว่าเป้าหมายในอนาคตของหนูมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นจึงไม่สามารถพูดได้ชัดเจนว่าหนูมีเป้าหมายอะไรกันแน่ แต่ว่าเป้าหมายล่าสุดคือหวังว่าสถานการณ์ในทุกๆด้านจะดีขึ้นค่ะ สามารถทำการแสดงได้ แม้ว่าตอนนี้เนี่ย Blackpink จะอยู่ในช่วงทำกิจกรรม แต่ว่าน่าเสียดายมากๆเลยด้วยเหตุผลหลายๆอย่างทำให้ไม่สามารถแสดงได้เหมือนเดิม หนูคิดถึงคอนเสิร์ตมากเลยในระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก ย้ายไปหลายๆประเทศ เมื่ออยู่บนเวที แฟนๆจะกรี๊ดแล้วก็ตะโกนว้าว เมื่อหนูได้ยินสิ่งเหล่านี้ มันทำให้หนูรู้สึกถึงพลัง มันทำให้หนูมีความสุขมาก พวกเราชอบที่จะยืนอยู่บนเวทีค่ะ